คุณผู้ชมค่ะปัญหาสิ่งแวดล้อมชายฝั่งอ่างศิลานะคะไม่ใช่เพียงเรื่องของขยะธรรมดาค่ะแต่ว่าซ่อนเร้นถึงปัญหาลึกเกี่ยวพันกันกับการลักลอบทิ้งเปลือกหอยนางรมลงทะเลซึ่งก็สะท้อนถึงการละเลยและการเอาเปรียบธรรมชาติจนถึงวันที่ประชาชนและภาครัฐต้องร่วมมือกันหาทางแก้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ปัญหาสิ่งแวดล้อมชายฝั่งอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงปัญหาขยะธรรมดาแต่กลับซ่อนเงื่อนงำและความซับซ้อนที่มากกว่านั้นเหตุการณ์เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เปิดเผยถึงการลักลอบนำเปลือกหอยนางรมจำนวนมหาศาลมาเททิ้งลงทะเลสร้างผลกระทบทั้งสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่
And so I want to help keep it clean for other people. So that other people can see how beautiful it is. So I'm doing this. It's a privilege to live in Thailand. And so I'm doing it to pay back Thailand.
เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อชาวบ้านแจ้งเตือนเทศบาลเมืองอ่างศิลาและเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบรถบรรทุก6ล้อพร้อมเปลือกหอยนางรมเต็มคันกำลังเทลงทะเลคนขับหลบหนีไปทันทีเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ หลักฐานที่พบในพื้นที่ไม่เพียงชี้ให้เห็นถึงการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่ยังสะท้อนถึงปัญหาใหญ่กว่าที่ซับซ้อนเบื้องหลังการลักลอบทิ้งขยะทะเลนี้อาจมีเกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
คือขั้นตอนนี้ผมจะเอารถไปคันนี้ไป เอาไปโรงพักที่รถที่ตักมาแล้วรถที่บรรทุกมาเนี่ยเดี๋ยวให้คุยกับร้อยเวรว่าเอารถไปเก็บไปโรงพักคนขับหนีฮะ เจ้าทางแน่นอน แล้วตอนนี้คดีอยู่ที่ศาลก็มีแต่ก็เขาก็ใช้อิทธิพลเนี่ย ไม่ยอมก็ถมเรื่อยๆเขาไม่สนใจอ่ะถ้าเราไม่ดูแลใครดูแล ผมว่าฝากฮะ ฝากขอร้องฮะ ทางหน่วยงานเกี่ยวข้องลงมาดูให้ผมหน่อยครับนะฮะสงสารชาวบ้านครับ
เดี๋ยวน้องไอเรือลำนี้ยังมีสภาพเป็นเรืออยู่ตามกฎหมายใช่ไหม
จากแรงกดดันของประชาชนและสื่อมวลชนจังหวัดชลบุรีจึงได้จัดประชุมร่วมหารือกันเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 โดยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้าร่วมเพื่อวางแผนแก้ปัญหาและคืนพื้นที่ให้กับชาวบ้าน
หัวใจหลักคือทางสำนักงานเจ้าท่า ภูมิภาคชลบุรีนะครับจะเป็นคนดำเนินการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดที่สภ.แสนสุขในวันพรุ่งนี้ เรื่องที่สองก็คือเรื่องการออกคำสั่งทางปกครองให้ผู้ที่กระทำความผิดเคลื่อนย้ายนะครับไอ้เปลือกหอยเหล่านี้ออกไปภายใน30วันตามกฎหมาย เรื่องที่สองคือเรื่องเรือเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแล้วก็ต้องกำหนดระยะเวลาในการประกาศหาตัวเจ้าของก่อน30วันแล้วก็คงต้องส่งเรื่องไปยังอธิบดีกรมเจ้าท่าเพื่อขออนุมัติดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องขายทอดตลาดหรือเอาไปทำลายหรือเคลื่อนย้ายออกไป ส่วนในการเคลื่อนย้ายสิ่งของเหล่านี้ก็คงต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับก็คาดการณ์ว่าอย่างน้อยก็ไม่น้อยกว่า1เดือน
ในอีกด้านหนึ่งเหตุการณ์นี้เตือนใจเราทุกคนว่าการเพิกเฉยต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมอาจนำมาซึ่งผลกระทบร้ายแรงที่ยากจะเยียวยา ชะตากรรมของชายฝั่งอ่างศิลาในวันนี้จึงขึ้นอยู่กับการร่วมมือและการแก้ไขอย่างจริงจังของทุกฝ่าย NBT ภาคกลางรายงาน